ข่าวแรกในวันนี้ค่ะเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะเมื่อวันนี้มีกรณีของบอสพอลออกมาเปิดใจครั้งแรกแล้วก็ออกมาย้ำนะคะบอกว่าธุรกิจนั้นที่ทำมาหกปีถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันแรกขอพิสูจน์ตามกระบวนการเจ้าตัวยอมรับบอกว่าเสียใจและออกมาช้า นายวรัตพลวรัตวรกุลหรือว่าบอสพอลผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ The Icon Group พร้อมด้วยผู้บริหารเดินทางเข้าพบตำรวจปคบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกรณีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากออกมาร้องเรียน นายวรัตพลกล่าวว่ารู้สึกเสียใจรู้สึกไม่ดีและเศร้ามากๆหลังจากทราบข่าวว่ามีผู้เสียหายและมีผู้เสียชีวิตจึงเดินทางมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยอมรับที่ออกมาชี้แจงในวันนี้ถือว่าช้ามากแต่ยืนยันในความบริสุทธิ์เพราะว่าสร้างบริษัทมาหกปีไม่คิดว่าการขายของออนไลน์ในลักษณะนี้จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และยังมีหลายบริษัทที่ทำในลักษณะเดียวกันเพราะว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าแรก โดยหลังจากบอสพอลเข้ามาพบพนักงานสอบสวนนั้นยังไม่มีการควบคุมตัวเพราะว่ายังไม่มีการออกหมายจับแต่อย่างใด ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเผยว่าวันนี้ได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นเป้าหมายเก้าจุดทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเป้าหมายส่วนใหญ่เกี่ยวข้องในเครือบริษัทขายตรงขณะที่พนักงานสอบสวนเจ็ดสิบนายระดมกำลังเข้ามาทำหน้าที่หลังจากสามวันที่ผ่านมามียอดผู้เสียหายเข้ามาให้การกับตำรวจแล้วสี่ร้อยแปดสิบแปดรายมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาท แนะนำว่าหากผู้เสียหายอยู่ต่างจังหวัดสามารถเข้าแจ้งความได้ที่โรงพักใกล้บ้านเพราะว่าขณะนี้ได้ส่งประเด็นสอบสวนให้กับตำรวจในพื้นที่แล้ว ก่อนให้นำสำนวนส่งกลับมารวบรวมที่ปคบต่อไปค่ะ